ครับ 150 โล สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและก็ นักข่าว ทุกจังหวัดพะเยา ซึ่งวันนี้นะครับเราก็แถลงข่าวให้กับพี่น้องสื่อมวลชนลอยกระทงตำบลบ้านต๋อมก็จะเริ่มในวันที่ 25 ถึง 27 พฤศจิกายน 2500 เป็นในวันที่ 25 26 27 ครับ และหนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญนายกสุภชาติสันนะครับ พร้อมกับทีมงาน ได้
นะครับ ซึ่งก็หนึ่งในการแข่งขันของเทศกาลลอยกระทงนะครับ ก็เป็นไฮไลท์ก็คือการแข่งขันบ้านต๋อมมอเตอร์ครอสครั้งที่1นะครับ ซึ่งได้รับการอนุญาตจากท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ อันนี้ให้จัดขึ้นนะครับ โดยชิงรางวัลชิงถ้วยรางวัลของท่านนะครับ พร้อมกับท่านนายกอบจ.ท่านอัคราพรหมเผ่านะครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับ เกิดขึ้นจากการที่เราได้เกิดการขุด ลอกดินนะครับ จากกวานพะเยาขึ้นมานะครับทำให้เกิดลาน ที่จะทำสนามแข่งมอโตครอสได้นะครับ ผมก็เลยได้นำเสนอกับ ท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ ซึ่งมีดำรินะครับที่จะให้จังหวัดพะเยานะครับ เป็นจังหวัดเมืองกีฬาของทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับจังหวัดบุรีรัมย์หรือสุพรรณบุรีครับ ซึ่งถ้าเรา ไม่ปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะปล่อยให้เป็นรกร้างนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ได้นำเสนอนะครับ โครงการนะครับ sport complex มูลค่า 200 ล้านนะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่ให้ กรมโยธาและผังเมืองพะเยาออกแบบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น กลางการกีฬาของจังหวัดพะเยาในอนาคตนะครับ ผมก็อยากให้ ตรงนี้นะครับ จุดประกายประเด็นนะครับ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนตำบลบ้านต๋อมนะครับ แล้วก็ให้ตำบลรอบข้างหรือจังหวัดข้างเคียงนะครับ ใช้มาเป็นสนามแข่งขันหรือประลองความเร็วนะครับ ซึ่งบ้านต๋อมนะครับ มีพื้นที่สามารถรองรับได้นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ ติดกับกวานพะเยานะครับ สร้างเป็นแลนด์มาร์คใหม่ในการสร้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวของพะเยาในอนาคตต่อไปครับ เทศกาลตรงนี้นะครับ ก็เป็นเทศกาลลอยโคมนะครับลอยกระทงของ เทศบาลตำบลบ้านต๋อมร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ และกลุ่มก้อนต่างๆที่อยู่ในตำบลนะครับ ก็กิจกรรมมีทั้งหมด อยู่ 3 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 นะครับ มีทั้งรักษาประเพณีเดิมๆนะครับ มีปล่อยโคมลอยตอนกลางวัน 10 โมงเช้าทั้ง 26 27 นะครับ แล้วก็มีเทศกาลกินปลานะครับที่พะเยาก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลานิลนะครับ ของที่เป็นชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดพะเยาอยู่แล้วนะครับ ก็เราจะมีการเทศกาลกินปลา แล้วก็มีกระทงนะครับ แต่ละชุมชนแต่ละหมู่บ้านเข้ามาร่วมในวันที่ 27 นะครับ มีประกวดร้องเพลงนะครับ ประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศต่างๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมของ ชมรมผู้สูงอายุของโรงเรียนในพื้นที่นะครับ แล้วก็กลุ่มสตรีต่างๆ ก็จะมาแสดงในพื้นที่ณหาดอิงกวานทั้งหมด 3 วันนะครับ 25 ถึง 27 พฤศจิกายน ก็อยากให้ ทุกท่านที่ได้ยินจากการประชาสัมพันธ์ครั้งนี้นะครับ มาร่วมเที่ยวงานพะเยานะครับ ให้กลับมาเที่ยวที่ตำบลบ้านต๋อมนะครับ ว่าเราจะจัดงานให้ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าทำได้นะครับ ก็จะเป็นการโปรโมทนะครับ หาดอิงกวานให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่อไปครับ ซึ่งเราก็จะมีกิจกรรมทั้งปีนะครับ ซึ่งจะให้เป็นการสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับชุมชนไปด้วยครับ ส่วนสนามแข่งขันครั้งนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านสจ.บุญเดชแล้วก็ จ่าป้อมนะครับ แล้วก็พี่ ขออนุญาตนะครับ มีพี่ปุกครับ มาช่วยในการทำสนาม